สวัสดีค่ะ รับชมข่าวกันต่อในเนชั่นทันข่าวค่ำนะคะ ช่วงนี้อยู่กับดิฉันรพีพันธ์เรือนศรีและคุณยุคนค่ะ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์คุณผู้ชมทางเนชั่นทีวีทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มกันที่ Virtual Reporter Power by AIS 5G นะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับนางสงกรานต์ประจำปี 2566 กันค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์กันอยู่นะครับ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศวันนี้จะพามารู้จักกับนางสงกรานต์ประจำปี 2566 นะครับ และรวมไปถึงคำทำนายในปีนี้ด้วยว่าจะเป็นอย่างไรครับ คือตามตำนานโบราณเนี่ยเขาเล่ากันว่านางสงกรานต์เนี่ยเป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมนะครับ มีทั้งหมดเนี่ย7องค์ด้วยกันวันหนึ่งครับท้าวกบิลพรหมได้ท้าพนันกับธรรมบาลกุมาร เด็กอายุ 7 ขวบที่เป็นเด็กหัวไวและก็เรียนจบพระคัมภีร์ไตรเพทนะครับสุดท้ายเนี่ยท้าวกบิลพรหมเนี่ยเป็นฝ่ายแพ้พนันและปรากฏว่าต้องตัดเศียรของตัวเองเพื่อบูชานะครับ ทีนี้ได้เรียกธิดาทั้ง7เนี่ยมารอรับศีรษะนะครับ เพราะว่าถ้าเศียรเนี่ยตกไปยังแผ่นดินเนี่ยก็จะลุกเป็นไฟทั่วโลกเลยนะครับ โยนขึ้นฟ้าอากาศก็จะแห้งแล้ง ไปทิ้งมหาสมุทรน้ำก็จะแห้งเหือด จึงมอบหน้าที่ให้ธิดาเนี่ยผลัดเปลี่ยนกันอัญเชิญเศียรท้าวกบิลพรหมเนี่ยเวียนรอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี โดยมีเกณฑ์กำหนดนะครับว่าวันมหาสงกรานต์เนี่ยตรงกับวันใดก็จะให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเนี่ยเป็นผู้แห่ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 14 เมษายนตรงกับวันศุกร์นะครับ ดังนั้นนางสงกรานต์ประจำปีนี้ก็คือนางกิมิทาเทวีนะครับ นางกิมิทาเทวีเนี่ยคือนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ทรงพหุรัตน์ทัดดอกจงกลนีหรือเป็นดอกบัวชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ อาภรณ์แก้วบุษราคำภักษาหารกล้วยน้ำพระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิน เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงหรือกระบือนะครับเป็นพาหนะ ส่วนคำทำนายประจำปีนี้ เกณฑ์พิรุณศาสตร์วันจันทร์เป็นอธิบดี บันดาลให้ฝนตก 500 หา ตกลงในโลกมนุษย์ 50 หา มหาสมุทร 100 หา ป่าหิมพานต์ 150 หา ตกในเขาจักรวาล 200 หา เกณฑ์นาคราชให้น้ำปีนี้ นาคให้น้ำ2ตัวครับ เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษ 6 ชื่อ ลาภะข้าวกล้าในภูมินาจะได้ 9 ส่วน เสีย 1 ส่วน ธัญญาหาร พาลาหาร มัชมังสาหารจะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์ครับเกณฑ์ธาราธิคุณตกราศีปัทวีหรือดินน้ำงามพอดี นี่คือคำทำนายแล้วก็ความหมายและรวมไปถึงนางสงกรานต์ประจำปี 2566 นะครับ เชื่อว่าทุกท่านคงจะมีความสุขอยู่กับครอบครัว ขอให้เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้เป็นความสุขของทุกๆคนนะครับ นี่คือทั้งหมดของช่วง Virtual Reporter Power by AIS 5G นะครับทั้งสองคนครับ
เราไปต่อกันที่ข่าวสยดสยองเป็นอย่างมากกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีรถยนต์คันหนึ่งเข้าใจว่าน่าจะประสบอุบัติเหตุ
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาด